เขาก็หายไปไม่ได้ร้องเพลงอีกเลย เขามาออกรายการสี่ทุ่มสแควร์เมื่อประมาณ สี่ ปีกว่าที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นมาเราก็ไม่ได้ฟังเพลงใหม่ๆของราชาเพลงลูกทุ่งในยุคปัจจุบันคนนี้อีก บางคนเขาบอกว่าเขาจะไม่ร้องเพลงอีกต่อไปเลยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างมาก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราก็ได้เฝ้าแต่ภาวนาว่าสักวันหนึ่งเขาจะลุกขึ้นร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง และก็เป็นความจริงครับ ในระยะหลังนี้สายัณห์สัญญาตัดสินใจกลับเข้าสู่แวดวงเพลงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างไม่ไปถึงเกือบเจ็ดปี เขากลับมาพร้อมกับอัลบั้มชุดใหม่ชุบภาพรักภาพหลอน สวัสดีครับพี่เป้า สวัสดีครับ ผมขออนุญาตรับไมค์ตรงนี้นะฮะ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ แหมเป็นเพลงหวานที่เราไม่ได้ฟังจากสายัณห์สัญญามานานแล้วนะฮะ ตกลงหายไปหลายปีนะฮะ
หกเจ็ดปี
ที่ไม่ได้ร้องเพลงเลย
ที่ไม่ได้ร้องเพลงเลย
ตัดสินใจว่า <coughs> จะเรียกว่าอะไรฮะ คือ ไม่ร้องเพลงอีกแล้วใช่ไหมตอนนั้นตัดสินใจว่าไม่ร้องเพลงยุบวงด้วย
ไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไม่ร้องเพลงเพียงแต่ตัดสินใจว่า
ฮะ
จะหยุดวง
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
อ่าแล้วก็วงวงนั้นก็หายไป แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาพี่เป้าก็ไม่ได้ร้องเพลงอีกเลย
ไม่ได้ร้อง
ตามที่เราได้เคยคุยกันตรงนี้นะฮะเมื่อเมื่อประมาณสี่
ครับ
สี่ปีที่แล้วเนี่ยฮะ
ครับ
เอ่อแล้วคิดยังไงถึงกลับมาอีกครั้งเนี่ยฮะ
ก็ คิดถึงแฟนๆละมั้ง
ฮะ
คิดถึงแฟนๆคือ ทนความเรียกร้องของแฟนๆไม่ไหว
ฮะ
โทรศัพท์ถึงบ้างจดหมายถึงบ้าง มาเยี่ยมเยือนที่บ้านบ้างอะไรบ้าง ตลอดระยะเวลา หกเจ็ดปีไม่เคยขาด
ไม่เคยขาดเลย
ครับ
เรียกร้องอยู่ตลอดเวลาตามที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบไปว่าเราก็ได้แต่นั่งลุ้นนั่งภาวนาว่าเมื่อไหร่สายัณห์สัญญาจะกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาคราวนี้มาภาพลักษณ์ใหม่ เคราแพะที่เราเคยคุ้นเคย หายไปไหนแล้วหมายความว่า
ก็ โกนออกอ่ะ
แน่เอาแน่นอนนะแต่หมายความว่าตัดสินใจทำไมถึงทำไมถึงตัดสินใจโกนออกไม่กลัวแฟนๆคิดว่าเออภาพลักษณ์เก่านี่เรายังมีอยู่หรือเปล่า
ก็คิดว่า คิดว่าพอหยุดวงไปแล้วแล้วก็ เพลงก็ ไม่ค่อยได้ร้องแล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่า อยากจะออกมันเกะกะรำคาญด้วยมั่ง เพราะว่า พอ มีลูกไปหอมลูกทีไรมันก็มันไปทิ่มมัน เข่ามันแข็งอะไรไปทิ่มแก้มบางทีบางครั้ง แก้มแดงเป็นผื่นแผล
อ๋อฮะ
ก็เลยเอาออกดีกว่า
ก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวเราคงจะได้พูดถึงลูกๆของคุณสายัณนะครับว่ามีอยู่ทั้งหมดตอนนี้กี่คนแล้วนะฮะ
ตัดสินใจออกเลย
เรียนให้ทราบว่าเป็นพ่อลูกอ่อนทีเดียวนะครับ ก็บอกว่าเคราแพะก็หายไปนะครับไม้ทองยังอยู่ไหมฮะที่เราคุ้นเคย
ไม่อยู่แล้ว
ไปไหนแล้วฮะ
ให้ น้องไป
ให้น้อง
ครับคือ
ไปไปร้องเพลง
ไม่ใช่อ่ะคือแต่เขาไปร้องเพลงอ่ะ แต่อาชีพเขาแสดงลิเก
อ๋อฮะ
พิรศักดิ์บาเยให้ไป
เป็นลิเกก็ก็เอาเอาไปทำมาหารับทานว่ากันนะฮะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ภาพลักษณ์ใหม่ พี่เป้า สายัณห์สัญญาของเรานี่เหมือนว่าเหมือนไม่ทราบนะฮะผมมองดูแล้วสดใสขึ้นอีกเยอะทีเดียวมีอะไรเปลี่ยนแปลงในรูปร่างหน้าตา
มันคงจะ พักผ่อนมากแล้วมั้ง
อ่ะ
เพราะว่าตั้งแต่หยุดวงมาก็ เป็นตัวเองเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นอยากจะทำตัวแบบสบายๆอะไรเงี้ย
อ่า
แต่งตัวสบายๆไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก
อ่า
เพราะว่า ตัวเองก็ไม่ได้ ค่อยได้ออกสังคมอะไรบ่อยนัก
อ่า
ก็เลยคิดว่าทำตัวแบบสบายๆ
ภาพเดิมของเรานี่อาจจะถ้าจะย้อนกลับไป สายัณห์สัญญาซึ่งสายัณห์นามสกุลเดิมคืออะไรอีกทีนะฮะ
สายันดีเสมอ
ดีเสมอนะครับนามสกุลดีเสมอแต่ครั้งหนึ่งสายัณห์สัญญานี่ไม่ใช่สายัณห์ดีเสมอถ้าได้เห็นภาพนี้พวกเราอาจจะจำได้ว่าหน้าสดใสอย่างนี้ที่มองอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเมื่ออดีตก็เคยสดใสแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าไม่มีหนวดเครา
ครับ
นี่คือ กำชัยราชบำรุง ใช่ไหมฮะ ทำไมกรอหะหันมอมา
ไม่ทราบว่าร้านธนูศิลป์เขา เขียนให้มายังไงไม่ทราบกลายเป็นแบบว่า
เป็นเป็น
เวรกรรมมาแบบเนี้ย
เวรกรรมฮะ
กรรมกรรมรอรอแทนที่กอแม่นอากาศ
จริงๆแล้วควรจะเป็นกอหันอากาศ
มอมา
มอมากำชัยนะฮะ
นี่นี่กรรมชัยอันนี้มันแบบเวรกรรมไม่ใช่กรรมชัยชนะ
<laughs> นี่คือภาพเก่าที่ที่เรา ก็คงจะไม่ไม่เคยไม่ค่อยได้เห็น
โอ้โหภาพนี้ มีภาพเดียวนะคุณแม่ห่วงมาก
มี อะไรครับกี่ปีตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ประมาณสักยี่สิบได้มั้ง
อ่า
ประมาณ
แต่กลับมาคราวนี้เสียงยังใสเหมือนเดิม ยังคงเป็นสายัณห์สัญญาที่เรียกว่าแหบเสน่ห์นะฮะ มีคนเขาสงสัยไหมฮะมีคนเขาถามว่าเวลาพูดทำไมแหบแต่เวลาร้องขึ้นมาเหมือนมัน
เวลาพูดมันแบบยังไงฮะ
หวาน
เราไม่ได้เค้นเสียง
อ่า
แล้วก็ พูดแบบเบาๆ มันจะมีแบบ พร่าๆออกมา
แหบ
ร้องก็ ที่จริงก็ไม่ใสฮะร้องก็เสียงก็พร่าๆเหมือนกัน แต่ถ้าว่า เวลาบันทึกเสียงนี่ เครื่องจะช่วยมากอะ
อ๋อฮะ
เครื่องจะช่วยได้มาก
แต่แต่แหมจะถ่อมตัวมากไปหน่อยมั้ยครับผมว่าเสียง <laughs> ก็ก็เป็นเป็นนักร้องที่เสียงร้องแนวรักหวานซึ้งอย่างตะกี้เนี่ยฮะคงจะหาฟังได้ได้ยากเหลือเกินแต่ว่าตอนนี้ออกมาใหม่แล้วเเห็นบอกว่าตอนนี้ระดับเสียงคีย์ก็ลดไปด้วยแล้วเพราะว่าเพราะ
ไม่ ลดนะตั้งแต่ ตั้งแต่ ผ่าตัดเนี่ย หลังจากนั้นมา ลดมา สองเสียงถึงสามสมัยก่อนร้องถึง G เดี๋ยวนี้ลงมา F D minor อะไรเงี้ยลงมาต่ำสองเสียงครึ่ง สองเสียงกว่า
ขึ้นไปไม่ถึง
หาตั้งแต่ผ่าตัดทอนซิล
แล้วเพลงเก่าๆก็ต้องลดคีย์ลงมาหมดเลยเหรอฮะถ้าเกิดว่าจะไปร้องเพลงเก่า
อ่าต้องต้องต้องลดนะ
ฮะ
เริ่มลดมาตั้งแต่ชุดเสียความรู้สึกคือเสียความรู้สึกลองต่ำ
แต่กี้นี้เพลงที่เราฟังไปก็ยังคงเป็นเพลงเศร้าๆเป็นเพลงที่ แนวอกหักอีกนะฮะแนวสายัณห์สัญญาว่างั้นนะครับ
คือ เพลงผมส่วนมากจะเป็นเพลงชีวิตมากกว่า
แล้วบอกเขียนจากชีวิตจริงหรือเปล่าฮะคุณป้า
จะ
เรียกพี่เป้านะฮะ
มันก็มีมีส่วนนะจากชีวิตจริงแต่ถ้าว่าในอดีตนะ
ในอดีต
ไม่ไม่ใช่ปัจจุบัน
ถามจริงๆนะในอดีตนี่สายัณห์สัญญานี่อกหักบ่อยไหม
บ่อยครั้ง
จริง
จริง
<laughs> บ่อยครั้งที่สายัณห์สัญญาอกหัก
บ่อยครั้ง บ่อยครั้งฮะ
อกหักไม่กี่ครั้งในชีวิตนะ
สองสามครั้ง
สองสามครั้งทีเดียว
นะ
นี่ก็คือ
ก็ถอนเหตุการณ์ที่ถอน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าแฟนๆทุกวันนี้ก็ยังคงเหนียวแน่นนะฮะ
ครับ
เรามีแฟนๆซึ่งมานั่งอยู่ตรงนี้หลายท่านด้วยกันนะฮะอยากจะขออนุญาตคุยด้วย สักสักสักท่านสองท่านนะฮะคุณป้าจารุวรรณนั่งอยู่ตรงนั้นนะฮะ คุณป้าจารุวรรณสวัสดีครับป้าครับ สวัสดีครับ คุณป้าจารุวรรณนี่ยัง ทำไมถึงชอบสายัณห์สัญญาฮะป้าครับ
โอ้โหคนนี้เหนียวแน่นมาก
เป้าค่ะ
อะไรนะฮะ
ชอบเพลงพี่เป้าค่ะ
ชอบเพลงพี่เป้ายังเรียกพี่เป้าอยู่เหรอฮะ
ก็เรียกตามน้องๆแฟนเพลง
แต่ติดปากมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ทำไมทำไมถึงชอบครับคุณป้าฮะ
ตัวเองเคยผิดหวัง
อ๋อเคยอกหักมาก่อนในชีวิตนะฮะ
<laughs> ใช่
ป้าเคยอกหักมากี่ครั้งฮะ
อกหักครั้งเดียวเนี่ยค่ะ แต่ว่า
ในชีวิตเหรอฮะ
เป็นความรู้สึกลึกๆ ก็เลยเหมือนกับ
อ่า
พอได้ยินเสียงเพลงนี้ก็ติดอยู่ในใจ จะเป็นความรู้สึก
ติดตามมากี่ปีแล้วฮะติดตามพี่เป้าครับ
ติดตามมานานนะ
อ่ารู้สึกว่าตอนนี้มีกลุ่มใช่ไหมฮะเรียกกลุ่มอะไรฮะ
ชมรมดีเสมอค่ะ
อ๋อชมรมดีเสมอเป็นชมรม
ชมรมดีเสมอ
ใช้นามสกุลเดิมของพี่เป้าตั้งเป็นชื่อชมรมเลย
ฮะ
มีคุณป้อมอีกอีกท่านหนึ่งใช่ไหมฮะที่นั่งนั่งอยู่ข้างๆว่าไงนะฮะ
มีคุณป้อมดีเสมออีกคน
สวัสดีครับสวัสดีฮะขอเสียงปรบมือให้คุณเป้านะคุณพี่ป้อมนะฮะ พี่พี่ป้อมนะฮะขออนุญาตเรียกพี่บ้างนะฮะเอ่อทำไมถึงชอบฮะทำไมถึงชอบงานของพี่เป้าฮะคุณป้อมฮะ
พี่เป้าเหรอคะเพราะว่าพี่เป้าแบบเป็นคนพูดไม่ค่อยเพราะอะค่ะ
อ้าวเมื่อพูดไม่ พูดไม่เพราะแล้วทำไมถึงชอบฮะ
<laughs> ชอบที่แกพูดไม่ค่อยเพราะอะค่ะ พูดอะไรตรงๆดีนะคะ
เป็นคนที่พูดอะไรตรงๆ
ค่ะพูดค่ะพูดอะไรตรงๆชอบค่ะ
เป็นคนที่พูดอะไรตรงๆตกลงพี่เป้า
ผมเป็นคนพูดไม่เพราะฮะเป็นคนแบบพูดขวานผ่าซาก
อย่างนี้เหรอฮะขวานผ่าซากผมว่าไม่
นะ ก็ ก็พูดอย่างนี้ตลอดคือและอีกอย่างเป็นคนพูดเสียงดัง
อ่า ครับ
เสียงดังฟังชัดแล้วเป็นคนพูดผงผางอะไรเงี้ยแต่ทุกคำพูด มันจะออกมาจากใจจริงมันจะออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริงจะไม่เสแสร้ง
มิน่าที่มีแฟนๆมากมายแล้วก็ในที่สุดนี่ก็เข้าสู่พิธีวิวาห์เมื่อหลายปีที่แล้ว หกเจ็ด ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
เกือบสิบปีแล้วเก้าปีก็ลูกแปดขวบฝ่าแล้ว
เกือบสิบปีแล้วนะฮะเก้า อ่าละครับจริงๆแล้ว ภรรยาของพี่เป้าได้เคยมานั่งในรายการสี่ทุ่มสแควร์นี้แล้วแต่ว่าวันนี้หลังจากที่เวลาผ่านพ้นไปหลายปีอยากจะให้ท่านได้เห็นว่าเธอยังเป็นคุณแม่ยังสาวขนาดไหนขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณวรรณพรวรรณพรดีเสมอครับ เชิญครับเชิญครับ คุณปิ๋มใช่ไหมครับเคยมานั่งอยู่กับเราแล้วกี่คนแล้วฮะลูกกี่คน
ค่ะ สี่ คนค่ะ
ลูกสี่คนแล้ว
ค่ะ
คราวที่แล้วมานั้นเพิ่งจะ
สอง คนค่ะ
สองคนนะฮะเวลาผ่านพ้นไปสี่ปีมีเพิ่มมาอีกสองคนตกลงสองคนแรกนะจำได้ว่าเป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่มมาอีกสองคนนี้เป็น
เป็นผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ผู้ชายคน
แล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ผู้หญิงคนนึงคนเล็กอายุเท่าไหร่ครับ
ขวบครึ่งค่ะ
ขวบครึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็โอ้โหก็ก็เพิ่งคลอดไม่นานนี้ จริงๆแล้วตั้งเป้าเอาไว้กี่คนครับพี่ป้า
อยากจะมีสักตั้งเป้าเอาไว้เลยต้องการมีสักห้าคน
ฮะ โอ้โหห้าคนฮะ
มีห้าคนก็อยากได้ ชายสักสองหญิงสามคนอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วทำไมถึงหยุดแล้วใช่ไหมตอนนี้หยุดแล้ว
นี่ เขา หยุดนะ
ก็หยุด <laughs> พี่เป้าไม่หยุดเลยฮะ
เราอยากจะได้เขาบอกว่า เขาบอกพ่อลงมาท้องดูผมบ้างสิ
แต่พ่อลงมาท้องลง
<coughs> พ่อลงมาท้องดูบ้าง
ไม่นานอยู่ ฮะเห็นบอกว่าไปแอบไปทำหมันโดยที่พี่เป้าไม่ทราบใช่ไหมฮะ
ก็ก็
รู้อีกทีนึงเขาทำหมันถาวรเลย
ทำหมันถาวรแล้วด้วย ในที่สุดก็มีแค่สี่คนซึ่งสี่คนนี้เป็นเป็นเรื่องราวที่ น่ารักมากนะฮะอีกสักครู่กลับมาเราจะได้มาคุยถึงความเป็นพ่อลูกอ่อนของสายัณห์สัญญาความรักของพ่อที่มีต่อลูกหลายๆท่านฟังแล้วอาจจะนึกไม่ถึงว่าครั้งหนึ่ง ความโด่งดังของสายัณห์สัญญาในระดับที่ใครๆก็กรี๊ดเนี่ยนะฮะ มาเป็นพ่อลูกอ่อนได้น่ารักแค่ไหนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับพักตรงนี้ วาไรตี้สี่ทุ่มสแควร์เรากำลังสนทนาอยู่กับครอบครัวดีเสมอหรือว่าครอบครัวของคุณสายัณห์สัญญานั่นเองนามสกุลเดิมว่าดีเสมอนั่นเองนะครับ คุณวรรณพรดีเสมอหรือว่าคุณปิ๋ม ภรรยาซึ่งปัจจุบันนี้เป็นคุณแม่ลูกสี่และพี่เป้าของเราก็เป็นพ่อลูกอ่อนเพราะว่าลูกคนเล็กเพิ่งจะ กี่เดือนปีนะฮะ
ขวบครึ่ง
หนึ่งขวบครึ่งค่ะ
ขวบครึ่งขวบครึ่งนะฮะ ถ้าจะถามตรงนี้ว่าตกลงพี่เป้าในฐานะที่เราเห็นเนี่ยนะฮะพี่เป้าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ้อนแฟนๆอยู่ที่บ้านนี่ขี้อ้อนไหมฮะ
<chuckles> ไม่อะค่ะ
<laughs> ไม่ขี้อ้อนเลยนะ
ค่ะ ปกติเขาจะเป็นคนค่อนข้างใจร้อนค่ะ แล้วก็พูดจาโผงผาง
ใจร้อน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่แฟนๆว่าว่าเป็นคนที่พูดตรงนะจากใจ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ที่บ้านไม่นุ่ม
ไม่ค่ะ <chuckles>
ไม่มี
ขี้หึงไหมฮะพี่เป้าเป็นคนขี้หึงไหมฮะ
อืมไม่อะค่ะ แต่เป็นในลักษณะที่แบบว่าคือไปไหนแล้วเขาจะเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นห่วงเราเป็นห่วงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
เอ่อมีมีอะไรในตัวพี่เป้าที่คิดว่าแหมอยากจะ ถ้าเกิดว่าแก้ได้สักนิดหนึ่งก็จะดีอะไรเนี่ยตรงนี้มีไหมฮะ
ก็มีค่ะความใจร้อนนะคะ <chuckles>
ใจร้อน <laughs> หนุ่มเลือดร้อนเลยนะฮะ
ค่ะ
พี่เป้าปีนี้เท่าไหร่แล้วฮะถ้าผมจะถามอายุ
ก็ สี่สิบกว่าแล้ว
สี่สิบกว่าโอ้ก็วัยเดียวกันเนี่ยฮะ <laughs> ก็ยังก็ยังก็ยังใจร้อนอยู่แต่ว่าในในช่วงที่ผ่านมาเห็นบอกว่าเป็น พูดว่าเป็นผู้ที่ไม่มีอาชีพทำไมถึงพูดอย่างนั้นว่าสายัณห์สัญญาไม่มีอาชีพ
ก็คือไม่ได้ทำอะไรก็ อยู่แต่กับครอบครัวตลอด
ทำอะไรมีธุรกิจส่วนตัวไหมฮะ
ไม่ได้ทำอะไร
ที่แน่ๆก็คือ สองสาม ปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่มีอาชีพแต่อย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงลูกเอ่อเป็นพ่อลูกอ่อนจริงป่ะฮะเช้าตื่นมาทำอะไรฮะเห็นบอกที่เกี่ยวกับลูกนะฮะ
ที่เกี่ยวกับโลกนะก็ เช้าตื่นขึ้นมาตีห้าต้องตื่นต้องตั้งนาฬิกาปลุกทุกวัน
อ่า
ตีห้าตื่น ลุกออกวิ่งนิดหน่อย กลับมาสักยี่สิบนาที
ครับ
พอเหนื่อยเหงื่อออกก็กลับมาก็อาบน้ำอาบท่า ก็ให้ลูกอาบน้ำเสร็จอาบน้ำ ลูกเสร็จให้ลูกทานข้าวแต่งตัวเสร็จก็หกโมงกว่าก็ ขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน
อ่าลูกอยู่โรงเรียนแล้วฮะ
ฮะอยู่ราชินี
อยู่ราชินีเอ่อตอนนี้เข้าสองคนแล้วหรือว่า
ครับผม สองคนแล้ว
สองคนนะฮะลูกสาวสองคนอยู่ราชินีซึ่งจากจรัญสนิทวงศ์ไปราชินีก็ใช้เวลาพอสมควร
ครับ ระยะเวลาไม่ไม่ไม่ไกลฮะแต่ว่ารถมันติด
ฮะเห็นบอกว่าไม่ยอมให้คนขับรถไปส่งเลย
รถติดมาก ไม่ไม่ไม่ให้คือไม่ไว้ใจ
ฮะ
กลัวจะเกิด เกิดผิดพลาดขึ้นมานะเพราะว่าเจอข่าวบ่อยๆคือรถนักเรียน ชนกันบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
นักเรียนตายนักเรียนนักศึกษาตายอยู่บ่อยๆอะไรก็เลยกลัว ก็ จะส่งเองตลอดรับเองตลอดพอไปส่งหกโมงกว่านะหกหกโมง
ส่งเอง
ประมาณหกโมงครึ่งก็ไปส่งกว่าจะกลับถึงบ้านก็ประมาณเก้าโมงเช้าเก้าโมงกว่าบาง ถ้ารถติดๆก็สิบโมงอะไรเงี้ยพอสายหน่อยมันจะติดละ ทีนี้ก็ อยู่อีกประมาณสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงบ่ายโมงครึ่งต้องรีบออกไปไปรับ รีบไปรับเพราะว่า พอลูกจะต้องเลิกสี่โมงเย็น
บ่ายโมงครึ่งออกทั้งทั้งที่ลูกเลิกเรียนตอนสี่โมงเย็น
ฮะ ก็ประมาณวิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงถึงแล้วแต่ต้องไปแกวอยู่เพราะว่าไม่มีที่จอดรถ
ฮะ อ๋อ
ไม่มีที่จอดรถคือจะมีที่จอดบริเวณหน้าโรงพักประมาณสักสามสิบกว่าคัน
เรากำลังพูดถึงปากคลองตลาดใช่ไหมฮะ
ครับผม
โรงเรียนราชินีปากคลองตลาด
อ่า หน้าโรงพักพระราชวัง
ฮะ
ก็จะจอดรถได้ประมาณสามสิบกว่าคันแต่รถของผู้ปกครองโรงเรียนมีเป็นพันๆคันทำยังไง
มีเป็นพัน
เพราะฉะนั้นใครไปก่อนก็ได้จอดก่อนถ้าใครไปที่หลังก็จอดโดนแถว
จอดรอ
วัดลาดบพิตรหรือว่าไกลๆโดนวัดพระแก้วเฉียดๆมาตอนนี้เดินเป็นกิโลอะไรเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ยมันก็ไม่ไหว
ซึ่งเดินไกลมาก อ่า แล้วไปทำอะไรในช่วงที่รอนี่พี่ป้าทำอะไร
รีบไปจอดรถไงก็นั่งคุยกับผู้ปกครองบ้าง
อ่า
บรรดาพวกพวกกันเพื่อนๆกันก็คุยกันบ้างบ้างก็นั่งกินกาแฟกันบ้างหรือไม่ก็บางครั้งจราจรเขา
เห็นบอกว่า
จัดรถจัดอะไรต่างๆเขาช่วยเขาเข็นรถหน้าโรงพักบ้างอะไรบ้างก็อยู่
สายัณห์สัญญาเนี่ยนะฮะไปช่วยจราจรเข็นรถตรงนั้น
ก็เข็นอยู่ประจำ ครับผมเข็น
ไม่มีชาวบ้านไม่มีชาวบ้านก็จำได้เหรอฮะโดยเฉพาะแถวปากคลองตลาด
ทุกวัน มีฮะบางทีรถเมล์รถทัวร์อะไรวิ่งผ่านไปรถเก๋งก็จอดดูอ้าวสายัณมาเข็นรถ <laughs> บอกลูกผมเรียนที่นี่ก็เลยจอดก็ คือผู้ปกครองราชินีทุกคนก็จะ คือเขาจะมีน้ำใจฮะ
ฮะ
เขาจะช่วยเหลือกันตลอด
เป็นผู้ที่มีน้ำใจเป็นอย่างมากนะฮะเอ่อนอกจากว่าทำเพื่อลูกแล้วยังทำเพื่อโรงเรียนโดยส่วนรวมด้วยนะฮะเอ่อคุณปิ่มฮะถ้าจะให้คะแนนเต็มสิบนะฮะ พี่เป้าเนี่ยเป็นคนรักลูกในระดับไหนฮะถ้าให้คะแนนเต็มสิบนะฮะ
ก็ให้สิบเลยค่ะ
เต็มสิบเลยฮะ
ค่ะ <chuckles>
โอ้โหเป็นคนที่แบบรักและห่วงมากนะฮะทุ่มเททุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เลิกเลิกร้องเพลงมาเนี่ยเอาใช้เวลาอยู่กับลูกแทบจะตลอดเวลา
ก็ที่เลิกร้องหยุดร้องเพลงก็เพราะว่าต้องการจะ ให้เวลากับเขา มากๆคือ
ฮะ
อยากจะเลี้ยงลูกด้วยมือของตัวเอง ด้วยตัวของตัวเอง
ทานเหล้าสูบบุหรี่ไหมฮะ
ไม่ไม่ทานปกติทานเมื่อก่อนทาน
เมื่อก่อนนี่ทานเหล้าแต่ว่าหลังจากแต่งงานแล้ว
เมื่อก่อนทาน หลังจากแต่งงานก็เลยปฏิญาณตนว่า จะไม่ทานจะเลิกให้หมดทุกอย่าง
บุหรี่ก็ไม่เลย
คือ บุหรี่เหล้าการพนันต้องวางเลย
อ่า
เพราะว่าอยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกได้เห็น ว่า คือถ้าเกิดเรายังไม่เลิกยังไม่หยุด เกิดลูกโตขึ้น คือซึ่งเขาจะซึมซับตั้งแต่เล็กๆเขาเห็นเราสูบบุหรี่เห็นเราดื่มเห็นเราเล่นการพนันอะไรต่างๆเกิดเขาไปทำแบบนั้นบ้าง
อ่า
เราไม่รู้ว่าจะ เอาคำพูดอะไรเอาเหตุผลอะไรที่จะไปสอนเขาไปปลูกฝังเขาไปห้ามอะไรปรามเขาเนี่ย
ผมขออนุญาตถามตรงนี้ได้ไหมฮะเรื่องเกี่ยวกับการพนันตรงนี้นิดหนึ่งว่าเอ่อเคยเล่นหนักที่สุดไอ้นี่ผ่านไปแล้วปัจจุบันนี้ไม่มีโดยเด็ดขาดเนี่ยเคยผ่านไปที่เคยเสียหนักที่สุดเนี่ยฮะสายัณห์สัญญาเคยเสียหนักที่สุดเท่าไหร่
เป็นแสนนะ
เป็นแสนนะฮะ
เป็นแสน
เคยถูกจับบ้างวะฮะเคยถูกตำรวจ
เคยฮะเคยเคย
ตำรวจเคยจับไหม
เคยถูกจับเข้าห้องขังเคยนอนห้องขัง
จริงเหรอฮะ
จริงจริงเคย
กี่คืนฮะ
คืนหนึ่งฮะคืน
ไปนอนคืนหนึ่ง
ฮะ
ตำรวจมารวบตัวว่างั้นตอนนั้นเล่นอะไรฮะไฮโลหรือว่า
ฮะรวบตัวไป ไฮโลเนี่ยไฮโลแต่แต่ตอนตอนที่เล่นไฮโลไม่โดนจับที่
เขย่า
เล่นดัมมี่นี่ที่โดนจับ
นะฮะ
นะ
เป็นเรื่องผิดกฎหมายแน่นอนหลังจากนั้นมาก็ ตั้งปณิธานไว้แน่นอนนะฮะว่าจะไม่ไม่ไม่มีการพนันอีกแล้ว
ก็เลย คิดว่าไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็
นะ
ขอบอกไปยังผู้ที่ ยังเล่นการพนันหรือว่ายังสูบบุหรี่ยังดื่มเหล้าอยู่ไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณแม้แต่นิดเดียว
ไม่ มีแต่โทษ
บุหรี่นี่ผมสูบวันหนึ่งสามซองเมื่อก่อน
โอ้โห
สูบหนักสูบมวนต่อมวนเลย
สามซอง
ครับ
แล้วลดเลิกแล้วลดแล้วเลิกเลย
ไม่ได้ลดเลยหยุดเดี๋ยวนั้นหยุดก็หยุดเลย
วิธีเลิกบุหรี่เลิกบุหรี่ที่ดีที่สุดคือเลิกยังไงฮะ
ผมว่าการเลิกบุหรี่นี่มันอยู่ที่ใจเรา
อ่ะ
คือเราต้องมี สิ่งยึดเหนี่ยวสักอย่าง คือมีจุดทำให้เรา ทำเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ยเพื่อใครก็ได้ถ้าหากว่าเป็นคนที่ เรารัก
อ่าแล้วลดทีเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ทีเดียวเลยหยุดไม่ไม่ไม่ลดลงมาเหลือ
หยุด ไม่ค่อยค่อยๆลด
สองสองสองหนึ่งสิบม้วนไม่หยุดเดี๋ยวนั้นเลย
อ่า จากคนสูบบุหรี่สามซองเลิกได้ในที่สุดนะครับเอ่อเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นกับครอบครัวเป็นอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่ไม่ได้ร้องเพลงนะฮะเอ่อเราเอากล้องเข้าไปขออนุญาตดูที่บ้านซึ่งพี่เป้าก็อนุญาตนะฮะเราไปดูซิว่าบ้านพี่เป้าเป็นยังไงบ้างเอ่อขอภาพ วี ที อาร์ ลงมาตรงนี้เลยฮะ ดูซิว่าเป็นอย่างไรนี่คือเป็นผู้ที่ธรรมะธรรโมพอสมควรนะครับจะบอกพอสมควรนี่ก็มีพระกี่องค์นะทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นพันพันองค์ไม่รู้กี่พันองค์ไม่รู้เป็นหมื่นองค์อ่ะถ้าเป็นองค์นับเป็นองค์
จะถึง จะถึงหมื่นด้วยซ้ำนะฮะเเป็นคนที่
ถ้านับเหรียญนั่นกว่านะ เหรียญหลายอัลบั้มมาก
นี่ดูวิดีโอโอ้โหนี่วิดีโอนั่งดูวิดีโอเป็นงานอดิเรกเพราะว่าไม่ได้ร้องเพลง นี่เตียงนะฮะนี่เตียงเตียงนี่นี่รวมกันนอนรวมกันบนเตียงเดียวเลยฮะ
ครับ นอนรวมกันนะครับสองเตียงครับสองเตียงต่อกันนะ
อ่ะ
ต่อยาวเลย
นี่เตียงนี่นอนกี่คนฮะ
ก็หกคนนะลูกสี่พ่อแม่สองนอนคนละข้างคนละฝั่ง
ต่อเลยฮะ โต๊ะนี้ไม่มีเก้าอี้ บ้าน บ้านบ้านนี้ไม่ โต๊ะทานข้าวเป็นเป็นโต๊ะทานข้าวที่ไม่มีเก้าอี้อันนี้ต้องถามนิดนึงเกิดอะไรขึ้นนะ
คือสาเหตุมันมีอยู่ว่า
เดี๋ยวนะขอขออนุญาต ใช้อย่างนี้จริงหรือเปล่าฮะ
ใช้อย่างนี้
ยืนทานข้าวเหรอฮะ
ยืนทานข้าว
เรื่องเรื่องอะไรฮะเชิญนะ
คือสาเหตุมันมีอยู่ว่าปกติแล้วมันมีครบเลยมีเต็มเลยมี หกตัว
ฮะ
เก้าอี้ก็มีอยู่วันหนึ่งนั่งทานไปทานไปก็โมเพลินลูกก็ยืนทานแม่ก็ ลูกยืนบนเก้าอี้แม่ก็นั่งทานพ่อก็นั่งทานเขา เล่นหยอกล้อกับแม่ไปอะไรไป
ฮะ
เหยียบพลาดที่ท่าไหนน้องเฟิร์สเขาตกลงมาหัวเกือบฟาดพื้นแม่เขาฟ้าบิดนิดเดียว
อ๋อ
โอ้ถ้าหัวฟาดพื้นโอ้โหผมจะเสียใจมากเลย
อ๋อ
ก็ใจหายโอ้โห
เป็นเพราะลูกขึ้นมายืนอยู่บน
แบบ ฮะยืนอยู่บนเก้าอี้แล้วก็ลูกตกฮะ
บนเก้าอี้ ตกจากเก้าอี้ลง
เลยตั้งแต่วันนั้นเลยสั่งไม่เอาแล้วเลยให้เด็กขนขึ้นไปข้างบนให้หมด
ยืนกินต่อไปนี้
ยอมยืนปาร์ตี้ตลอดจนกว่าลูกจะโตยัดนั่นเลยเพราะถือว่า
จริงป่ะ
จริงเพราะว่ากลัวว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดเอาไว้มันต้องมีโอกาสเผลอเพราะลูกซนมาก
อ่า
เผลอแป๊บเดียวปีนเผลอแป๊บเดียวปีนปีนขึ้นไปอย่างเงี้ย
อ่าเราจะมาดูซิว่าจะสนสักแค่ไหนตอนนี้มาทั้งสามคนฮะ
โอ้โหซนมาก
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเบสน้องเกรซน้องบิ๊กและน้องเฟิร์สครับเชิญครับ มาแล้ว นี่นะฮะนี่นี่ทุกคนอ๋อนี่มากันหลายหลายทางนะฮะมากันหลายทาง
อ่าจึงน้องมาได้จึงน้องมาได้อ่ะเลือกกันเลย
คนโตนะฮะ
เนาะรับน้อง
คน
ขึ้นมา
อ่าเชิญเลย จะนั่งตรงไหนดีเอ่ย
นี่ไงคะไม่ลูกนี่เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่
เออ
นี่ฮะพ่อลูกอ่อนจริงๆนะฮะนั่นคือน้องเฟิร์สใช่ไหมฮะ
อ่าแล้วแล้ว
อืม
อ่า
อ่าให้นั่งตักคุณพ่อแล้วกันแล้วก็น้องบิ๊กนั่งตักคุณแม่แล้วกัน คนไหนชื่อน้องเบสเอ่ยยกมือขึ้น
เนี่ย
น้องเบสคนโตกี่ขวบแล้วคะ แปดขวบแล้วอยู่อยู่ชั้นไหนลูก
ปสองค่ะ
อยู่ปสองโรงเรียน
ราชินี
ราชินีเหมือนกันแล้วก็น้องเกรซน้องเกรซนี่กี่ขวบแล้วคะ
นั่งนั่งให้เรียบร้อยสิคะ
เจ็ดขวบค่ะ
มือตบ
เจ็ดขวบ
นั่งให้เรียบร้อยก่อน
อ
นั่นเห็นไหมนั่นนั่นพี่เกดเห็นไหม
อยู่ชั้นไหนคะ
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง <laughs> ส่วนน้องบิ๊กนี่ก็เพิ่งจะกี่ขวบนะเป็นผู้ชายคนเดียว กี่ สามขวบดูเหมือนว่าจะเป็นหัวแก้วหัวแหวนพอสมควรไหมฮะ <laughs> น้องเฟิร์สคนนี้ใช่ไหมที่ตก
หัวแหวนของคุณแม่ก็
หัวแหวนของคุณแม่เอารักจะรักลูกชายมากกว่านี้หน่อยหรือเปล่าฮะ
เออ
เห็นชัด
เห็นชัดเลยเห็นได้ชัดเลยว่าเวลาคนอื่นผิดตีคนที่ผิดไม่เคยตีเคยตี
ไม่ ของธรรมดาของธรรมชาติคนนี้ป่ะฮะที่ตกเก้าอี้
ครับผมคนนี้
น้องเฟิร์สนะฮะเอ่อเพิ่งจะขวบกว่าเท่านั้นเอง
ตัวกับปากความ
คนนี้ก็เลยทำให้คนทั้งบ้านต้องยืนทานข้าวแล้วแต่ในขณะที่คุณปิ๋มนี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะธรรมะธรรโมใช่ไหมฮะทุกวันนี้เข้าวัดเข้าวา
เพียงแต่ว่า โอ้
ค่ะก็
เข้ามานานแล้ว
เข้ามานานแล้ว
เข้ามาตั้งแต่ยังไม่แต่งงาน
เลยครับ
คือก็จะพาลูกๆไปด้วยไปนั่งสมาธิอะค่ะ
ฮะ
เป็นการฝึกให้จิตใจสงบแล้วก็ คือจิตใจเด็กก็จะได้อ่อนโยนนะคะ
ฮะ
แล้วก็มีสมาธิในการเรียนค่ะ
คุณปิ๋มเป็นขนาดว่าเป็นถึงกรรมการวัดใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ค่ะแบบว่าเป็นผู้นำบุญค่ะ
ที่แสดงออกถึงความเป็นผู้ที่ธรรมะธรรโมจริงๆนะฮะมาออกทีวีก็ยัง
นั่งสมาธิทุกเสาร์อาทิตย์ฮะ
นั่งสมาธิเลยฮะแต่ตอนนี้กำลังขัดลูกสี่คนของเราให้เป็นไปตามครรลองที่ถูกต้องที่ควรใช่ไหมครับก็ขอให้เทปชุดนี้ขายดีๆนะฮะดูเหมือนว่าจะมีอีกเพลงหนึ่งที่จะร้องปิดเบรกให้เราได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสายัณห์สัญญาครับแล้วก็ร้องปิดเบรกเชิญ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 เลยฮะ เชิญนะครับ ส่วนอีกสี่ห้าคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นน้องเกรซน้องเบสน้องบิ๊กน้องเฟิร์สและคุณวรรณพรดีเสมอขอบคุณตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับที่ให้เกียรติรายการ Variety สี่ทุ่มสแควร์ครับขอบคุณครับ